อันนี้อะไรเนี่ยดาวกุ้ง
Oyster กุ้ง
อ๋อกุ้ง
ออกุล
อุ้ยนี่
มาค่ะทุกคนมากินกุ้งสดนะคะ ทุกคนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
อันนี้อยู่ที่กัมพูชานะ ใครว่าน่ากินบอกหนึ่งมาให้หน่อย
อืมแซ่บๆช่ำๆ
ฉ่ำเลย อื้อหือ
อืม
เป็นยังไง
รส
เฮ้ย
อืมอืม
กัดเข้าไปได้นี่มาก
เด็ดเด็ดมากเฮ้ยกินกับกระถินก็อร่อยนะ
เออ
อร่อย อันนี้ให้ประมาณเก้า
เฮ้ย ดู เดี๋ยวไว้ดาวมาแล้วออกุลนี่เขามา
ออกุล
สดๆเลย
ผักอันนี้
นี่นี่
ป้าให้บักหลายหนึ่ง
ปาด
กำหนึ่งเลย
<laughs> กระทง กระทมเทศอ๋อ
กระทมเท
กระทมเทศ
กระทมเทศ
อ่า ชื่อ ชื่อผักอันนี้นะครับ กระถิน เขาเรียกกระทมเทศ
กระทมเทศซีฟู้ดที่นี่เด็ดนะ
อื้อหือดูยังไง
แซ่บ
อะไร ขี่เกียม <laughs> ขี่เกียมไม่ใส่ ไปแล้ว <laughs> ไป <laughs> กำลังอร่อยเลย จิ้งจกตกใส่
แม่นมาหรอ
ไม่ มันบินวิ่งมันเดินมา ก็ปีก นั่งกินหมูกระทะอยู่ดีจิ้งจกใส่ขาแล้ว <laughs> ตกใจนึกว่าไปโดนอะไรวะ
ไปหรอ
ไปแล้ว ไปแล้วโดนวิ่งไปโน่นแล้ว
จิงจกแค่ไหนกับแก่เล่นมากตึงมากแก่เลยผักกับแก่เนี่ย
โอ้โหกุ้งสดไหม
สด
ดูที่นี่นะแบบโหกุ้งหอยปูปลาที่นี่น่าจะเยอะมาก
ใช่
ดูทุกคนว่าน่ากินไหมใครใครว่าน่ากินบอกหนึ่งมาให้หน่อย
กินกุ้งสดบวกกับผักกระถิน
<laughs> น้ำจิ้มเขาอาจจะไม่ได้ดูพริกเยอะนะแต่ว่ามันพอดีเนาะ
อืม
มันแบบกินเข้ากันมากเลยอะอืม
ของหญิงถ้ามีซีฟู้ดบานเฮานะ
เออ
ให้จิบเลย
เด็ดเลยอ่ะ
อืม
ดูชิงัน
ต้องอัน
<laughs> เอ้ย
กินแล้วก็นอนค่ะ
นี่เห็นไหมก็จะมีเปลให้นอนชิวๆใครมาที่กัมพูชานะครับลองมาได้นะเนี่ยมานั่งมากินหมูกระทะเสร็จแล้วก็มานอน <laughs> เท่าไหร่
นอน นอนจ่ายเงินแบบสับกุ้งนะคะสองหมื่นค่ะก็คือสองร้อย
อ่า ไป
โอ้ยพ่วง
เอานั่งงั้นนั่งก่อน
เปล่าอยู่บ่
<laughs> โอ้ฝ่าอะไรกันนอนก่อน <laughs> นอนแล้วกินแล้วก็นอน